สวัสดีครับ ชื่อเจษมนุษยศาสตร์ปี4มชครับผม เป็นคนเขาเป็นผู้หญิงครับ เป็นคนที่หัวทองทองหน่อยครับ ใช่ที่จะโดนถามครับเป็นคำถามหลักๆอ่ะมีอยู่ 3คำถามก็คือคำถามแรกคือไปทำงานที่ไหนของ US แล้วก็ คำถามที่ 2 ก็คือทำไมถึงแบบว่าเลือกที่จะไป แล้วก็คำถามที่ 3 ก็คือมันแบบ benefit กับ future career ยังไงแบบว่า เป็นประโยชน์กับอาชีพของตัวเองในอนาคตยังไงอย่างเงี้ยครับใช่ ไปปานามาซิตี้บีชที่ฟลอริดาอยู่เหนือมาทั้งชีวิตอยู่ตอนอยู่ไทยแล้วแบบว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวทะเลแล้วแบบปานามาหรือว่าฟลอริดาเนี่ยมีทะเลเยอะ ก็เลยคิดว่าแบบว่ามันจะ fulfill desire อะไรเงี้ยเออพอเราเรียนมนุษย์อิงอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ออกไปใช้ชีวิตการทำงานเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าแบบเออเราไปทำงานตรงเนี้ยก็คือจะช่วยแบบ improve working skill แล้วก็แบบว่าได้ใช้สิ่งที่เรียนมาซึ่งก็คือภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับ เราต้องสร้าง first impression ให้กับท่านทูตก่อนคือเพราะว่าท่านทูตเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆ ยิ้มสู้ไปเลย แล้วก็จ้องหน้าเขา ห้ามหลบตาครับ อันนี้คือเคล็ดลับเลยใช่ แล้วก็ภาษาอังกฤษอ่ะก็คือจะต้องแบบได้ในระดับหนึ่งก็แนะนำให้ซ้อมไปดีกว่าซ้อมกับพี่ๆเอเจนซี่ไปอันนี้คือช่วยได้เลยคือแบบว่าสร้างความมั่นใจเพราะว่าคำถามก็คือเหมือนเขาเก็งมาแล้วก็คือแบบว่ามีอยู่แค่นั้นเลย ไม่มีมากหรือมีน้อยไปกว่านี้ใช่ครับเขาไม่ค่อยชวนคุยเรื่องอื่นเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าแบบนั่นแหละฮะ confidence is key ครับ